น้องเจสสิก้ามาทำบุญนะคะวันนี้ ตักบาตรค่ะ ทำบุญประจำปีของนิตินะคะ ทุกคน น้องเจสสิก้าก็ตักบาตร ข้าวที่เราเตรียมมานะคะ แล้วก็ แกงเราก็ทำมาหนึ่งหม้อนะคะวันนี้ คนเยอะมากเลยค่ะ มาทำบุญปีนี้ กับข้าวก็เยอะมากด้วยนะคะ ขนมก็มี ขนมจีนอะไรก็มีค่ะ น้ำปรุงน้ำพริก ของที่เราเตรียมไว้จะไปถวายพระนะคะ คนมากันเยอะมากเลยค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันมาทำบุญนะคะ ปีนี้ นี่ค่ะ กับข้าวที่เราเอาไปถวายพระนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วตอนนี้พระก็กำลังฉันข้าวแล้วนะคะ